ป้าแตงนี่พูดเก่งรองจากผมลงมาแต่ว่าเล่าเรื่องไม่ค่อยจบเหมือนกันส่วนนี้หลาย
แต่ว่าเรียบร้อยสุด
เป็นพี่สาวคนที่เท่าไหร่คะ
คนที่เท่าไหร่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรต่อมาป้าติ๊งมา
คนที่สาม
ป้าติ๊งนี่คือเป็นหลายคนที่เห็นเบื้องหลังเนี่ยที่ชอบลงเนี่ยก็คือป้าติ๊งเนี่ยจะคอยถ่ายป้าติ๊ง7 วิจนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแกทำคลิปเรียกว่าสำเร็จได้เลยแหละแบบแป๊บแป๊บแป๊บเพราะอะไรรู้ว่าเมมแกเต็มแกเลยถ่ายได้ทีละ3 วิ ยกขึ้น3 วิ 7 วิคลิปที่หลายๆคนชอบนะคือเบื้องหลังที่ป้าติ๊งเนี่ยแหละป้าติ๊งก็ตัดต้องชุบฉับชุบฉับ ก็เลยแล้วค่อยมาลงแล้วก็เพื่อนๆก็ได้เห็นตามนั้นนะครับผมคือเยอะกว่าเพจจริงคนดูเยอะกว่าแล้วคนก็ไปรอดูเยอะกว่าเพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยเอาจริงมันเป็นอะไรที่สนุกกันดูนี่คือต้องบอกก่อนว่าตูนนี่คือเป็นแม่ของอาเธอร์เป็นแม่ของอาเธอร์และเออร์ท่าแล้วก็ใครที่เห็นแล้วจำได้หน่อยก็คือไอคลิปที่เหมือนคนบ้ายืนเต้นอยู่หน้าบ้านผมอะไอตูนนี่ก็เป็นคนที่คอยดูเสื้อให้
ทำ costume กันไลฟ์ทุกงานเลยนะคะ
กาโม่ด้วยบางงานก็ไม่ใช่ด้วยอะไรเงี้ยก็มีด้วย
ไม่ในไลฟ์ ส่วนใหญ่ตูนจะทำ
เพื่อนๆเห็นอะไม่ต้องคิดไกลเลยผมเนี่ยตั้งใจใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเขาเพราะมันใส่ด้วยกันได้อะพี่ใช่ป่ะเสื้อเขาตัวมันจะเล็กหน่อยแต่ผมก็เอามาใส่ขยายแล้วหลังจากนั้นเขาก็ใส่ไม่ได้มันก็เป็นของผมนึกออกป่ะ หลังจากนั้นมันก็เป็นของผมเอง
การยึดโดย
และอันนั้นก็คือสิ่งที่เราทำกับน้องสาวเธอ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อาเธอร์ทำกับน้องสาวอาเธอร์ด้วย
ทุกคน dress กามินไซส์สบายสวยมาก เป็นผ้า cotton นะมีไซส์ M และ L ไซส์ทุกคนจริงๆน่ารัก very very สบายซื้อเยอะๆนะคะตุ๊กตาโลมามีสองสีชมพูกับ
อันนี้ you remember can you remember language Thai say ม้าน้ำ
มาน้ำ
ม้าน้ำ
มาน้ำ
horse water
water น้ำน้ำ
yes horse แล้วก็ horse horse water horse ผมออกเสียงถูกป่ะ horse ม้า horse water ม้าน้ำ
มาน้ำ no 아니에요? น้ำ
yes น้ำเดียวกัน
น้ำ돌고래 น้ำ
ย่า
<laughs> น้ำทุกคนตุ๊กตา
English say
dolphin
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 Dolphin.
Me, it's me.
ออกเสียงให้ถูกต้อง
<laughs> I'm stupid.
dolphin สะกดยังไงบอกเข้าไป
Dolphin.
Yes
Oh, dolphin.
เฮ้ย
เนียนน้ำเนียนเนี่ยมือเนี่ย เนียนนานนะเนียนนานนะ
เอาไป
Okay. 네.
ตอนนี้เสื้อของพี่แน็กนะคะได้ขายหมดแล้วนะคะ
ทำไมวะ
กำลังจะเติมตะกร้านะ
ไหนโยนใหม่ดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่เข้าใจ
กามินไม่เข้าใจแล้ว
เขาทำอะไรกัน
Every day, every day กิน ปะโถ โอ้ยตัวนี้
Yeah.
กามิน เบสกดไม่ทัน เบสทำไมหัวไม่ไววะ เอาใหม่ให้โอกาสอีกทีนึงกามิน
ไม่มีสา อันนึง
Best
อ่ะ มา พร้อม
Look at me.
เอาเป็นว่าสินค้าวันนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณ
ไม่ได้ No.
อร่อยมากยูโน่เนี่ย
มะม่วง Mango นั่นแหละ mango แหละ
น้ำลายสอ นี่โจกึมซอส very อร่อย
소스 마요를
อ่ะซอสเมื่อไหร่
Only.
ต้องบอกให้ว่า just now you eat ปลาร้า yep just now เมื่อกี้ last time you eat อ่ะปลาร้า
ปลา ร้า ปลาร้า
ปลาร้า
먹 었어요?
ใช่ไหม
아까 먹었어요.
ต้มปลาร้า
아까 저녁 먹었어요.
Noodle and
noodle and ปลาร้า noodle ก็คือไอ
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วกินผัดซีอิ๊วกับ
เนี่ย ไอ้น้ำปลาร้า
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนนะเขากินไม่เป็นนะผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ พี่หมิวเอาเข้ามาในบ้านน่ะ
ทุกคนอร่อย
กินเหม็นแบบมากเลยแต่ตอนหลังกินได้แล้ว <coughs> มาพูดถึงอาหารที่เขาเพิ่งกินล่าสุดแล้วคือเริ่มกินได้แล้วลองถามเขาหน่อยอะไรเผื่อเขาจำได้แต่พอถามปุ๊บจำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
지금 뭐 안 먹고 싶은 거 있어요? 그 좋아하는 거 있어요?
안 먹고 싶은 거?
아, 좋아하는 음식
가민 첫 food. 첫 food.
ชอบอาหารอะไร
อ่ะไม่คือต้องบอกนี่ก่อน
뭐 좋아해 요?
อันนึงเลยที่ว่าตอนแรกเขาไม่กินเลยจริงๆนะคือส้มตำปูปลาร้าตอนหลังนะครับผมตักกินส้มตำปูปลาร้ากินเยอะมาก you know you remember ส้มตำ ปูปลาร้า first time you eat อ่ะ you say very very smell not good
응.
now eat
เอาอีก
eat eat ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะตอนแรกคือแบบว่าไม่ชอบอะไรตอนนี้คือกินทุกอย่างเป็นหมดไม่ว่าจะเป็นผักก็กินเป็นเกือบทุกอย่างแล้วแล้วก็กินส้มตำคือปูปลาร้าแล้วตอนเนี้ย
เป็นผักด้วยเหรอ
กินผักด้วยพี่
야채도
อืม
Vegetable ชอบชอบ like 뭐 처음에 태국에 왔을 때 그 향신료를 제가 못 먹어서 향신료 향이 너무 강해서 모든 음식이. 그래서
มีทุเรียนนี่แหละที่ยังไม่กิน มีทุเรียนนี่ยังไม่กินเหมือนเดิม
ดูเรียนดูเรียน
ทุเรียนยังไม่อร่อย
ดูเรียน
두 리안은 처음 먹자마자 맛있었어요. 기억이 나요. 처음 먹자마자 냄새가 너무 고약하고 사람들이 너무
กินครั้งแรกอร่อยมากชอบจำได้
อ่ะอะไรวะ
안 좋아하니 까.
งงไปหมดละ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ชอบ
เออ
근데 그래서 이제 좀
ครั้งแรกวันนี้เขามาครั้งแรกอ่ะ
겁 나지 만 도 전을 해봤어요.
วันแรกกินอะไรเจ๊ปูก็สั่งของอย่างดีมาไม่มีใครกินสักคนเลยผมเห็นวางทิ้งหมดเลยเสียดาย
ถาดละ2,000
เป็นหมื่นนะสั่งทุเรียนมาไม่มีใครกินสักอันไอ้เบสบอกน่าเสียดายมากย้อนได้นะเราจะกินกันแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยเนาะ ครั้งที่สองมาก็ยังไม่ชอบทุเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่กินทุเรียนแต่ว่ากลายเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับไม่ใช่ส้มตำไทยนะตอนแรกคือส้มตำปูปลาร้าคือเหม็นมากนะครับตอนนี้คือกินแล้ว
두리안 알아요.
ส้มตำ
แล้วก็ไอเนี่ยต้มปลาร้าวันเนี้ยผมอยากรู้วันนี้เขาทำน้ำปลาหกหรืออะไรต้มปลาร้าของแห้งหมดเลย อร่อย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 มาก พี่ก็บอกว่าให้เติมน้ำหน่อยแล้วก็ต้มใหม่ใช่ไหม
ใช่
แต่กิน
ลองยัง
ฮะ
ลองทำยังคะ
ยังเลยกินแบบทั้งอย่างนั้นไปอร่อยมาก
두리안을 태국에서 한국으로 보낼 수 있어요? 해 외
เราส่งทุเรียนไปที่เกาหลีได้ไหมนะ
ได้แหละคงมีวิธีส่งอยู่แหละ Morning food and จิ้มจิ้ม
ลื ม
eat อร่อยอร่อยปาตั้งโก have อย่างนี้ and have อย่างนี้
จิ้มนิ้วจิ้มนิ้ว
ชาลี very like ปาตั้งโกแบบนี้ ปาตั้งโก ปาตั้งโกที่ we walk you remember ที่มีคนแอบถ่าย you and me บ้านรูปอะที่แบบ you and me walk แล้วชาลี food
음.
morning อะปาตั้งโกอะ and me who have picture you and me walk back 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 อะ
<gasps>
ปาตั้งโก very อร่อย
아, 아니, 소스, 소스, one, one 소스.
Yes yes
One. 아, 도너츠.
มีทรงโดนัทด้วย
อ่าคล้ายๆโดนัทอ่า
Yes, oil, oil, 도너츠.
อ่า
ทอดในน้ำมัน
ทอดใน oil
와, จริงๆอร่อย and ตกใจ
แล้วทำไมถึงกินเหลือเยอะขนาดนั้นต่อ
ตอนนี้ I want.
เดี๋ยวสั่งปาตั้งโกะ
ปาตั้งโกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น morning food morning now now now
Now, now can buy?
can แต่ว่าหายากหายากหายากยากยาก ยากหายากยาก now แต่ว่าตอน morning อ่ะ too much too much we ค่อย eat morning กันก็ได้ต่อ
I want ตอนนี้
เอาแล้วมาเล่าเดือดร้อนแล้วเนี่ย
ไม่
จริงๆอร่อย
วัน วัน now แล้วเนี่ย one now one eat now เนี่ย ฮะ
I want it neck.
but now but now
No neck.
เดือดร้อนแล้วเนี่ย
You want eat น้องแน็กเหรอเฮ้ย you พูดให้ถูก you want eat น้องแน็ก Yeah
No neck.
ท่าเดียวกันท่าเดียวกันยังไงนะ
โอเค one two three one two three เรามาพูดเรื่องอื่นเขาจะได้ลืมปาตังโก
เขาคุยภาษาอะไร
ผมคุยภาษาผมเนี่ย What time Moki outside party What time
모기 파티.
What time in Thailand เนี่ยโมกี้ party allow 4 5 p.m. 4 5 p.m.
어.
in Thailand เนี่ย hey hey you เชาะแชะเชาะแชะเลย
Yes, yes, blood party.
some you know I'm Moki boy อ่ะเอ้ยจริง Moki boy เนี่ย don't eat but
Yes.
yes but Moki girl
Go.
very like but ก็จะเจาะ and eat bird drink drink bird ส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าถ้าในออกเวลาออกไปเดินข้างนอกเนี่ยคือยุงประเทศ
Blood. Blood.
Moki in Thailand เนี่ย like party after 4 5 p.m. and จะ too much around 8 p.m.
아,
9 p.m. คือ very too much mosquito party party moki too much เอานี่เรื่องจริง
오.
สงสารใครก่อน
I need to know and anybody need to know and ลูกค้า need to know Moki in Korea party what time
In Korea, what time party?
what time outside home
처음 태어나서 처음 받아보는 질문이에요.
moki?
ตั้งแต่เกิดมาเป็นคำถามเพิ่งเคยได้ยินคำถามนี้ครั้งแรก ไม่เคยได้ยินคำถามนี้จากที่ไหนมาก่อนตั้งแต่
อ้าว นี่
สงสาร
เกิดมา
คือนัก
คนถาม
แบบผมคิดแบบคนที่นี่คือเรื่องจริง คือต้องบอกก่อนว่า moki some moki เนี่ยชอบนอนinside sofa
Night, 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 night,
อ่ะ night เห็นไหมสุดท้ายมีเวลา
night. Maybe 7 o'clock,
7
o'clock, and
PM ฮะ
morning
morning ก็ have
까지 이렇게 하고 낮에는 별로 없 어요.
โอเคนะกินอื่นบนอื่น
ไม่ตอนกลางวันไม่ค่อยมี
some ยุง in Korea เนี่ย ก็มี
เกาหลี 그 코리아 모기는 잘 때 모기가 와요.
ตอนนอนอ่ะยุงเยอะที่เกาหลี
When we when who sleep
I wake up.
and you wake up ปุ๊บ
I do like okay, fresh and don't.
you eat ไหม Don't eat.
Why? 왜 제가 모든 것을 다 먹을 줄 알아요?
ทำไมถึงคิดว่าเขากินทุกอย่างเลยทำไมถึงต้องนู่นก็กินนั่นก็กิน
진짜 지?
เอ้า you tell me before when you young อ่ะ you eat มดอ่ะ
아, 그건 어쩔 수가 없.
แล้ว you เล่าแบบเนี้ย you tell ชาลีว่ามด and you แปะ and ฉันก็อยากรู้ดิว่ากินอะไรนอกจากมดเปล่า จริงป่ะอ่ะ why you eat มด why you eat มด
아, 어렸을 때 엄마가 알려줬는데 제가 어렸을 때 기억 안 나요. 근데 어렸을 때 그 큰 개미가 있어요.
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
작은 개미 말고.
มดภาษา Korea เนี่ยชื่อว่าเคมีจำง่ายๆนะครับ สมมุติเรานึกอะไรไม่ออกอ้อยมดมดมดภาษาเกาหลีคืออะไร ให้นึกถึงสารเคมีก่อน
เคมี
เคมีคือมด
제가 어렸을 때 그냥 이렇게 큰 개미가 지나다 니면은
มดตัวใหญ่มดตัวใหญ่
그거 이렇게 잡아서
ถ้ามดตัวใหญ่ใน Korea ก็คือเคมี
ไม่รู้ เรื่องรู้ราวอะไรมดผ่านก็จับกินมันตัวใหญ่ๆไม่ใช่มดเล็ก
yes
เอาแล้ว
แต่ถ้ามด X เนี่ยเซมาดึม
มดเล็ก
สักกาเอนามาชิงตา Do you know มด X
에?
มดเอ้ยมด X
아! 아니야? <laughs> 아니, 못 애기 뭐예요?
มดเอ็ก
มดเอ็กแบบอะไรอย่างนี้ป่ะ
ที่มันเป็นยังไง Have red color red green black
มัน ว่ามันว่า คือมันว่า
pink
아, 왜냐 면 지금 한국어로는 액이 액체, 그러니까 그 뭐지?
เซมาดึม
개미에서 나오는 액체라고 생각했어요.
อ๋อเขาเข้าใจผิดไม่คิดว่าเป็นมดเอ็กไม่รู้ว่าเป็นมดเอ็ก
อ่ะเคมี X
เคมีเอ็ก
Yes
หมดเอ็ก
เปิดขนาดนี้ไม่รู้ละไม่รู้จักแล้วไม่เป็นไร เราหารูปในกกอะไรนั้นแล้วก็ดูแล้วไม่รู้ไม่ต้องถ้าไม่รู้บอกไม่รู้ no ไม่รู้
아,
you don't know
아, 나
คือบางประเทศเขาไม่ดูการ์ตูนของกันและกัน
ใช่ใช่
อืม
เออ
อ่ะแต่โดเรมอน why you know โดราเอมอน
어? 도라 에몽.
you know
I know.
ไอเบนมั่วแล้วอันนี้ไม่แต่คือมันเป็นส่วนน้อยยุคเก่ายุคนี้คือใครก็ดูอะไรก็ได้แล้วโดราเอมอน
ไม่มัน ใช่
you know
I know.
เซเลอร์มูน
I know.
เห็นบ้างงั้นจบข้ามเรื่องนี้ไปเอาเป็นว่า mosquito outside what time party only one time I need to know too much too much too much
มันกลับมาได้
monkey monkey outside what time art party but
낮에는 산속 그 뭐지? 산 이렇게 주택가에 많고 밤에 주택가나 산에 많아요. 나무 있는데 tree
ต้นไม้ต้น
모기 첩 tree.
ต้น ยุงชอบต้นไม้เหมือนประเทศไทยไป
시골에 많아요.
Monkey in Thailand เนี่ย like water ด้วย
ต่างจังหวัด
오.
Water don't move monkey monkey too much
I don't like 모기 진짜.
จบเรื่องโมกี้ไปเรื่องอะไรที่คิดว่าเพื่อนๆไม่รู้และเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับกามินบ้างให้เขาพูดหน่อย
อืม
그 친구 한 태국 친구 까미한테 모르는 거 있으면 얘기해 주세요.
อยากรู้ด้วย
아, 태 국 친 구들이 모르는 저의 이야기요?
궁 금 한 게
아, 뭐가 있지? 궁금한 거 있으면 찰리가 한번 물어보세요.
ถ้ามีอะไรที่สงสัยให้ถาม
ไอ้มันเยอะมากเลยนะ
많아요.
Yes.
จริงหรือเปล่า
ให้ชาลีถาม
I'm always can say
เพื่อนๆอยากรู้เรื่องผีที่เกาหลีมีผีไหม
มีเขาบอกว่ามี
everything.
หรอ
เดี๋ยวผมถาม Korea have ghost ป่ะ
Yes.
You ever มี ghost ป่ะ
กามิน เคยเล่าให้ฟังว่า
I see.
ว้าว
ก็เจอ
I see น่ากลัวไหม
Sometimes.
Sometimes
It's now, don't see.
Now don't see.
Yes.
Before when you young you see. How old?
Before, Me very,
How old?
대학교 때
ท้ากูแต่
무용할 때
ตอนเรียนมหาลัย
ตกใจหมดเลย
무용관 에서
High school yeah
no high school.
มหาลัย
네, university.
Universe You
그
meet God yeah
miss? Yes, sometime.
The first time you meet God you ตกใจไหม Hey can you Story you with God first time.
First time.
English English English.
First time when they are very young, maybe 22, 20.
22 ตอน 22 ขวบ
Yes, dance hall, dance
Dancer Hall.
hall, dance hall. And when they study and time, 뭐라고 해야지?
Sleep เหรอ
Yes, นิดหน่อย
Short
ภาษาเกาหลีได้
sleep.
Yep, I'm
ไหมมีคนแปล
dance very very mang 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 mang.
อ่ะคือ dance
I'm tired. I'm thinking.
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
sometime.
But 그 전에 before my friend, don't sleep, can see ghost. I say, but their whole I sleep.
โอ้
When they their whole I sleep. But 찡, 몸 안 움직여. Don't move, don't move.
ขยับตัวไม่ได้ ขยับไม่ ได้
And open eyes, open eyes. <laughs> จริงๆ ghost. White dress, long dress,
คือ
and long hair.
ผีใส่เสื้อยาวแล้วก็ผมยาว
Long hair.
ก็ long hair
จริงๆ 근데
ผีผมยาว แม่งคอนเซ็ปต์ไทยเลยเหมือนกันต่อ
me 제 가
Keep going.
Side sleep time이었어요. 이렇게 아니고 side.
อ่ะ
นอนหันข้างอ่ะนอนหัน
Side and there 분명히 저기 있었는데 진짜 1초 만에 여기까지 왔어요.
ตอนแรกนะอยู่ตรงนู้น
ตอนแรกอยู่ตรงนู้น
หนึ่งวิก็มาอยู่ต่อหน้าเลย
근데 얼굴이 진짜 스토리가 있어요. 얼굴이 여기가 다 진짜 무슨 망치로 막 이렇게 막 맞은 것처럼 일그러져 있는 거예 요.
หน้าตาก็คือเละเทะ
หน้าตาคือเละแบบผีไทยนั่นแหละ ครึ่งหนึ่งป่ะ half half ป่ะ
Yes, half.
แม่งเลย
아 니 이만큼 이만큼 이만큼이.
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง half เละแบบผีไทย
Yes.
คือและคือตอนโผล่มา first time นี่คือ you when you open your eye ปุ๊บ you allow 3 4 5 centimeter yeah and whoop
Yes. Oh, maybe.
เนี่ย very near อย่างนี้
Mia. No, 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 no. The
not โอเค
띵띵띵띵 띵.
อ่ะ 50 centimeter
Yes.
allow 50 centimeter
Yes.
โว้ถ้า
But 눈이 안 감아지는 거예요. I can't eyes close.
ไม่เคยไม่ปิดตาไม่ได้
คือไม่สามารถหลับตาได้ You don't you can
한 10초 동안
โอ๊ย
한 10초 동안 눈을 마주치고 있었어요.
ประมาณ10 วิ
이렇게.
ตาย
ก็คือประสานตากันแบบประมาณ10วิ
คือเป็น10 วิที่ทรมานมาก
근데 저는 소리를 질렀어요.
ยืน
แล้วก็กรี๊ดกามินก็กรี๊ดออกมา
แต่ first time you can กรีด yeah language Thai say อ่ะกรีด yeah first time you แบบ can move yeah you แบบ
Can't.
can move แม่งเลยผีอำแบบไทย พอ can move
But don't, I can't
can move ปุ๊บ and ไม่
แล้วก็ปิดตาไม่
close eyes.
ปิดตาไม่ได้
ได้ด้วย
พอปิดตาไม่ได้เราเลยต้อง you and ghost อ่ะ
Yes.
C U I
Yes, 이렇게.
10 second
But
เหยียบตีนด้วยเมื่อกี้ 10 second you 10 second
sorry. 10 seconds.
you try ที่จะ close eye
I'm จริงๆ don't close, I can't close eyes. Only จริงๆ
แล้วก็ when เฮ้ยตอน
10 seconds.
เฮ้ยเฮ้ย you ก่อนทำอะไร Ghost ทำอะไร Ghost ทำอะไร
Ghost. Just see. Don't face, just the same.
But you
하다가 이제 한 10초 정도 있다가 제가 움직여졌어요. 그래서 발가락을 엄청 움직이고
หลังจากนั้นซีบีก็ขยับตัวได้แล้ว
어디서 들은 게 있어가지 고
แป๊บ wait wait พอ when you can move body ghost วิ่ง yes
Yes!
อ๋อเว้ยไอ้
Fly!
ไฟขอทำสูง
I'm go outside. I'm ห้องน้ำ
เพื่อนถามว่ากามินเจอหรือแน็กเจอ
I'm ห้องน้ำ dancer outside. ห้องน้ำ
And you เปิดก๊อกอันนี้ไหม
Yes?
โอ้
No, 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 no.
No.
No, no, story, story, story.
อ่ะ only see กระจก Yeah, same
I'm จริงๆจริงๆ
you and อ๋ออ๋อ อ๋อ
나는 가위 를 눌렸구 나.
เงี้ เงี้
근데 가위라기보단 너무 너무 생생한 얼굴이 기억이 아직도 기억나요.
คือเหมือนเห็นภาพผีชัดมากแบบเราเจอผีจริงๆเหรอนี่ไง
ก็คือ you remember now เลยใช่ป่ะ
Yes.
โอ้ยน่ากลัวมาก
근데 진짜 TV랑 똑같이 생겼어요. TV에서 나오는 귀신이랑.
ก็คือเหมือนผีน่ะหน้าตาเหมือนที่อยู่ในทีวีเลยออกมาแบบนั้นเลย
คือผีเหมือนอยู่ในทีวีเลย
Blue light aura. Blue light aura. จริงๆ
ถ้าทางมัน
붕붕붕 붕.
Oh my god you know
จีน
do you know in Thailand อ่ะ ghost โอ้ย you know ghost is same J Chinese ghost แบบ you open eye ปุ๊บ allow 10 10 10 10 meters and 1 2 3 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ้ม
I don't know. I think one step, one step.
ผีจีน
อ่ะโหผีโดดไกล
โดดรอบเดียว
คือผีโดดรอบเดียวตั้มมาเราอะไร50 50เซนติเมตร
I think three step, three step.
อ่ะ three step อ่ะ I got you
One second, one second, three step.
hey กามินกามินกามิน
And
in bed in bed in bed and you open eye I'm ผีอ่ะ you open eye อ่ะ
เออเออนอนอย่างนี้
ตึ้ม you open eye ปั๊บหนึ่งสองสาม
10 second. 예, ห้องน้ำ 갔어요. 그래가지고 이제 제가 너무 놀라가지고
ตกใจมากๆวิ่งไปห้องน้ำ
I'm ตกใจ I'm จริงๆตกใจ I'm กลัวมากๆกลัวกลัวกลัว 그래서 so I'm or 같이 무용하는 선배, 후배, friend 다 얘기했어요. 내가 귀신 을 봤는데,
แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนๆให้รุ่นพี่ฟังทั้งหมดเลยว่าเจออะไรมา
내 가 귀신을 봤는데, 내가 귀 신을 봤는 데.
เจอผีมา
그래서 그 다음날 tomorrow พรุ่งนี้ I'm again want to sleep. นิดหน่อย 아
แต่ cannot sleep
but their home กลัว but
โอ้ย
and 샤워실로 갔어요. 제가 샤워실.
โหยิ
อ๋อไป
อาบน้ำอาบน้ำ
เอาห้องอาบน้ำไปห้องอาบน้ำ
hall. 아
แล้วนี่
อาบน้ำ hall is very very warm. But there 아 겨울이었어요. 그래서
ตอนนั้นเป็นหน้าหนาว
전 기장판이 되는 곳을 찾다 보니까 무용실 샤워실로 갔어요.
ก็เลยไปนอนอยู่ที่ในห้องน้ำของห้องซ้อมเต้น
ว่าในห้องน้ำเนี่ยมัน warm มันอากาศดีกว่ามันอุ่นๆหน่อย
그래서 다시.
잤는데
นอนตอนนอนอยู่แต่ ยังค่ะ
다 잤는데 이제 소리 사운드만 들리는 거예요. 근데
เอาอะไรวะเรื่องมันน่าสนใจเกินคนไม่กดจ่ายตังค์อีกคุณลืมโอ้โหกดจ่ายตังค์เพื่อนๆต่อ again again keep going
ได้ยินเสียงแปลก
근데 그 귀신이 저한테
อันนี้คือเรื่อง story 1 หรือ 2
ๆ story two
Story two
มาแล้วเป็นวันต่อมาแล้ว
Yeah, keep going.
다음 날แล้ว
Same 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 don't ghost same.
เป็นผีตัวเดิมอ่ะ
그 ghost가 이렇게 얘기했어요. 내가 말하고 다니지 말랬지.
ว้าย
นี่คือ story 2
แล้วผีก็พูดกับกามินด้วย
เฮ้ยผี you pick up God speak with you
Yes.
โอ้เอ๊ะนี่มันปุ่มอะไรวะ นี่มันปุ่มอะไรวะ